สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ขวัญ
สวัสดีค่ะ น้องเต๋านะคะ วันนี้นะคะพี่ขวัญกับน้องเต๋านะคะ พบกับรอบเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกๆวันนะคะ ในรูปแบบรถตู้นะคะ หรือจะเป็นกลุ่มรถตู้ครอบครัว กลุ่มรถตู้ทำมาหากินนะคะ จะมีทุกรุ่นทุกแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มรถตู้ Commuter ตู้โฟล์คาราเวลนะคะ หรือจะเป็นตู้ฮุนไดทุกตู้มีหมดนะคะ วันนี้นะคะพี่ขวัญเอาสองปีสองแบบสอง option มาให้ดูนะคะ คันแรกอยู่ฝั่งน้องเต๋าเลยปีใหม่ๆ พี่ขวัญเชื่อว่าไม่เกินสามวันไลฟ์สดรับรอง โอนจองกลางอากาศแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ รถสวย สภาพดี สภาพป้ายแดงหาตัวจับยากเลย น้องเต๋าคะในเน็ตนะคะ ในโฆษณาของเราที่อื่นตั้งอยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน วันนี้เอาไปแค่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สวยที่สุดในรุ่นเลย สวยที่สุดในรุ่นเลยนะคะ แล้วที่แน่ๆคนที่มองหาเครื่อง สามพัน อยู่ ลองจับลองจองลองดูกันดูว่าวันนี้ สวยโดนใจคุณไหมค่ะ น้องเต๋าดูคันนี้เกียร์ออโต้เลยนะ
ค่ะ
สวยมากๆเลยเดี๋ยวขอแชร์นิดนึง
คันนี้เป็น Toyota Commuter นะคะ เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จากราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใช่ไหมพี่ขวัญเหลือเพียง
ใช่
เหลือเพียงเท่าไหร่นะพี่ขวัญตอนนี้
แปดแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีสามารถกู้ได้เต็มนะคะ ตอนนี้รีบๆเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อย่างธนาคารหลายธนาคารเขาอาจจะไม่รับรถตู้แล้ว แต่สำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ ยังจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ให้ลูกค้าอยู่นะคะ แล้วก็ผ่อนเบาๆสบายกระเป๋าเลยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ กฤษฎากู๊ดคาร์ของเราอย่างที่บอกขายรถตู้เยอะที่สุดในย่านบางแคแล้ว แล้วก็เยอะที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ ถ้าลูกค้ามองหารถที่ไปวิ่งครอบครัว วิ่งรับส่งนักเรียนนะคะทำเกี่ยวกับทำทัวร์หรือว่าวิ่งรับส่งคนไปบ่อนไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่ขวัญได้หมดเนาะ
คุณขา
อะไรคะ
อย่าพูดเรื่องบ่อนมันเข้าตัว
ทำไมคะ
บ่อนก็เหมือนรักแท้
ไม่เห็นมีใครมารับเราไปเลย
บ่อนก็เหมือนรักแท้อะไรนะแต่หาไม่เจอเขาบอกโอ้โห
เออ บ่อนก็เหมือนรักแท้แต่หาไม่เจอจะมาเจอก็เจอตอนนี้เลย
รัฐบาลหาไม่เจอค่ะบ่อน
อ่ะ ก็ถ้าใครนะคะที่กำลังมองหารถตู้ไปวิ่งงานนะคะ
เนื้อ
วิ่งร่วมวิ่งอะไรก็ตามแต่นะคะ สนใจรถยนต์มือสองนะคะ ติดต่อพี่ขวัญหรือว่าเต่าได้กฤษฎากู๊ดคาร์
ได้ วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะ
ใครเอ่ย
น้องปาร์ค
<laughs>
ไม่รู้เขาจะมาตอนไหน
ปาร์คไหนคะ
คนนี้หล่อหล่อมาก
หล่อมากใช่ไหมคะ
ใช่ ดาราเกาหลีเลย
ทำไมพี่ขวัญพี่ขวัญจะดันเหรอคะหรือว่ายังไง
เด็กดัน
เด็กดัน แล้วน้องปาร์คเขาจะจะมาเล่นกับเราไหมเนี่ย
อ๋ออยากโดนดัน
อยากโโดนดัน
ถ้าอยากโดนดันเดินเข้ามานะคะ อ่านะคะ ไม่ต้องดันแล้วรุ่นนั้นนะคะเขาเก่งอยู่แล้วนะคะ
อ๋อ
จ้ะมาเลยน้องเต๋านะคะคันนี้เอาเลยนะคะใครที่จับจองดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วค่ะ
รถตู้นะ
ได้จริงนะ
รถตู้รถตู้
ได้จริงนะพี่ขวัญ
แน่นอนพี่ขวัญปล่อยรถไปแล้ว
เราพูดอะไรไปได้จริงนะคะ ดอกเบี้ยรถตู้ Commuter เพียง สองจุดแปดเก้า ไม่ได้จริงเข้ามาหาพี่ขวัญมาหาเต่าได้เลย ถ้าใครบอกว่าไม่มีหรอกดอกเบี้ยสองบาทกว่ารถตู้ไม่มีหรอกนะคะ
ค่ะ
อันนั้นก็เรื่องของคุณ
ค่ะ ใช
นะแต่สำหรับเราทำให้ได้จริง
่ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะไปที่อื่นเขาอาจคือไม่มีหรอกไม่มีหรอกพี่ขวัญยังไงก็ไม่มี สองจุดแปดเก้า
ค่ะ
นะคะ มีที่นี่ที่เดียวกฤษฎากู๊ดคาร์แล้วก็เต๋าพี่ขวัญแล้วก็ทีมงานของกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกคนนะคะ
ได้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะขอแค่คุณเดินเข้ามาหาพี่ขวัญกับน้องเต่านะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า โอ้โหพี่ขวัญขอ ศูนย์จุดศูนย์จุดเก้าเก้า เหมือนรถเก๋งอะไรไม่ได้ขอนิดนึง
ค่ะ
นะคะป้ายแดงยังทำไม่ได้เลยพี่ขวัญดันไม่ใช่ดันขึ้นนะดันลงจนไฟแนนซ์บอกผมยังไม่ได้อะไรแล้วนะพี่
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะและผู้หลักผู้ใหญ่มาเคลียร์บอกอุ๊ยคุณอย่ากดดอกเบี้ยผมมากสิ แค่ค่าเจ้าหน้าที่ผมยังไม่พอเลยน้องเต๋า
ใช่แล้วค่ะ
คือมาต่อรองเจรจากันที่นี่เราไม่ต้องหอบสังขารไปเจรจาเขาที่แบงค์นะคะแบงค์ต้องหอบตัวเองมาที่นี่เราใหญ่พอค่ะคุณลูกค้าไม่ต้องไปก้มหัวให้ใครทุกคนต้องซูฮกเราไฟแนนซ์มากกว่าสิบสถาบันต้องซูฮกเราเพราะเขาต้องเรียกร้องยอดจากเราใช่ไหมน้องเต๋า
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่ามาเลยนะคะสวัสดีแฟนคลับนิดนึงคุณพัฒสอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนเรศค่ะนเรศ
สวัสดีค่ะ
นเรศเขาโสดนะคุณ
นเรศใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะสวัสดีคุณโต้งนะคะ
ให้มาให้มาจองรถตู้หน่อยนเรศเขาเป็นแฟนคลับของเราตั้งตั้งหลายแบบเป็นมาหลายปีแล้วพี่ขวัญ
อ๋อ จ้าคุณดิวนะคะบายขับนะคะสวัสดีครับเจ๊ขวัญสวัสดีครับคุณเต๋าคันนี้สวยมากครับ
สวัสดีค่ะ รวยรวยเฮงเฮงๆนะคะ
นะคะคุณฉัตรชัยค่ะ
ค่ะ
คุณฉัตรชัยนี่ก็ เขาเรียกว่าแฟนคลับตัวยงเหมือนกันนะคะอกหักบ่อย
ค่ะ
นะคะ
จริงเหรอคะ
จ้า
ถ้าซื้อรถกับเราไม่มีทางอกหัก
ไม่มีค่ะได้แฟนเพิ่มแน่นอน
ถ้าได้ซื้อรถกับกฤษดานะคะ ไม่มีทางอกหัก ถ้ามาคุยกับเซลล์ของเรานะคะ ไม่มีทางอกหัก
พี่ขวัญเป็นคนจำประวัติลูกค้าได้ทุกคนนะคะออกขออภัยเวลาพูดออกอากาศนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะนะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จัดโปรกันไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมโปรโมชั่นของเราพี่ขวัญตั้งแต่วันที่ แปด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด
จ้ะ
นะคะ โปรโมชั่นสำหรับรถตู้ของเรา
นะ ได้เลย
นะคะโอ้โห ลดกระหน่ำลดมากกว่า เจ็ดหมื่น บาทนะคะพี่ขวัญ
ถ้าลูกค้าเก่าเอารถมาเทิร์นตอนนี้มีแน่นอนปีใหม่แล้ว
บวกให้อีก หกหมื่น
บวกยังไงอ่ะ
ก็สมมุติว่าไปตีที่อื่นได้ สามสิบห้า
สมมติสมมติพี่ขวัญไปตีฝั่งตรงข้ามได้ห้าหมื่น
อ่ะ ห้าหมื่น
อ่า อีซูซูดราก้อนอาย
ค่ะ
สมมติได้ประมาณเจ็ดหมื่นอะ
อ่ะ
ที่นี่ให้เท่าไหร่
ดันให้อีกหกหมื่นเป็นหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
โอ้โห
ดันไปเลยค่ะ
เขาเรียกว่าได้มากกว่าที่อื่นกี่เท่าตัวเนี่ยคิดคิดเลขไม่เก่งนะคะ
ได้มาก ได้มาก
สมองไม่เก่งแต่ให้เล่นไพ่อะได้เลยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญพี่ขวัญถ้าลูกค้าไม่เทิร์นรถนะคะลูกค้าซื้ออย่างเดียวเราก็รับดอกเบี้ยไปเลย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะคะสำหรับลูกค้าเก่าของเรานะคะโอ้ตอนนี้ลูกค้ากำลังคลิกเปิดแล้วเปิดหน้าเหลืองดูว่าเคยซื้อรถกับเซลล์ท่านไหนของกฤษฎากู๊ดคาร์แล้วพี่ขวัญเคยซื้อรถกับใครก็ตามแต่นะคะหรือว่าจำเซลล์ไม่ได้เซลล์อาจจะเปลี่ยนหน้าหน้าใหม่หรืออยากปรึกษาเราว่าเคยซื้อกับเซลล์ท่านไหนนะคะโทรหาเต๋ากับพี่ขวัญได้
เออนะคะนะคะ โทรหา น้องเต๋าบอกเบอร์นิดนึงนะคะ
ค่ะโทรหาเต๋าได้เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ
ค่ะเบอร์พี่ขวัญนะคะศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดเราคุยกันพอแล้วเดี๋ยวเรามาพาดูความสวยของรถดีกว่าน้องเต๋า
ใช่ค่ะ ป่ะ นะ คันนี้รถสวยปีใหม่นะคะปีใหม่ตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะคะปี สิบเจ็ด สิบแปด นะคะคันนี้
อือหือ
ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจัดเต็มจัดล้นจัดไปเลยค่ะดอกเบี้ย สองจุดแปดเก้า
คันนี้จัดได้เกือบเก้าแสนเลยนะคะลูกค้าเชิญเข้ามาเลยนะคะเอาด้านนี้เลยแล้วกันเนาะ
อ่าเดี๋ยวเปิดให้เลย
โอ้โห
โอ้โหพี่ขวัญไม่ใช่แค่ถูกอย่างเดียวนะพี่ขวัญโปรโมชั่นอย่างเดียวภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังเบาะแต่งเลย
ค่ะ
วี ไอ พี นะคะตัวนี้จะเป็นภายในสามแถวแล้วก็มีคอนโซลด้วยนะคะฉะนั้นตัวนี้นะคะลูกค้าโอ้โหพี่ขวัญ
ค่ะ
สวยมาก
กลิ่นหอมใช่ไหมคุณคุณดิฉันจะเล่าอะไรให้ฟังมีลูกค้ามาขายรถแล้วมันหอมมันหอมจนฉันแบบพี่เอาจริงๆนะพี่ใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรไม่ได้ขายไม่ได้ขายน้ำหอมเขานะมาดามฟินเฮ้ยพี่ลงทุนมาดามฟินฉีดผ้าม่านเนี่ยนะ
กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมาก ค่ะ ค่ะ โอ้ จริงเหรอพี่ขวัญ
ใช่กลิ่นมันจะหอมมันกลิ่นอย่างนี้เลยอะ
ค่ะ
เนี่ยลงทุนมากเลยอะ
หอม แล้วพี่ขวัญสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าค่ะคันนี้เอาของแถมไปเลยนะคะเดี๋ยวแถมทีวีให้
สุด
ไลฟ์สดเต๋ากับพี่ขวัญเท่านั้น
เอาไปเลยค่ะนะคะ
นะคะ ม่านมีแล้วโอ้โหแล้วก็ม่านเขาทำแบบคือมันสีเดียวกับอ่าสีเดียวกับเบาะนะพี่ขวัญแล้วมันก็จะแมทกันมากเลยสีเทานะคะแล้วเบาะภายในเป็นสีเทาแล้วไม่ใช่เทาแบบเทาเลยนะอันนี้จะเป็นสีเทาออกน้ำตาล
ค่ะ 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 ค่ะ
ทำให้ดูแบบว่าไฮโซมากขึ้น
ให้ดูสว่างตา
อ่า
นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ให้ดูสว่างตาแล้วดู
เฮ้ยพี่เต๋าไม่ดับ
อุ๊ย
เป็นคนมีไฟฮะ
ไม่ครับ
ไม่ไม่ที่เบาะอาจจะโดนเบาะนะคะ
โอเคมาละมาละ
มาแล้ว
มาละ
ดับไปนานหรือยัง
ไม่รู้อ่ะเพิ่งเขาเพิ่งบอก
โอ้โหทีมงานช่วยดูหน่อยนะคะว่าไม่ดับไปนานหรือยังนะคะพอดีไปนั่งพับข้างหลังเนาะ <laughs> เดี๋ยวลูกค้าไม่ได้ยินเสียงเราใช่ไหมคะลูกค้าแจ้งหน่อยนะคะถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยู่หน้าเว็บนะคะอยู่หน้าไลฟ์สดของเราเนาะพี่ขวัญ
สวัสดีแฟนคลับเพิ่มเติมนะคะคุณอโนนาค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่หน้า อ่า
ทักทายพี่ขวัญพี่เต๋านะคะ
นะคะ ค่ะทักทายค่ะถ้าไม่มีเสียงยังไงแจ้งมาด้วยนะคะพอดีเราก็ไลฟ์ไลฟ์แล้วเราก็พูดเนาะ
ค่ะ
สำหรับคันนี้นะคะเบาะภายในแต่ง วี ไอ พี เรียบร้อยแล้วเป็นเบาะสามแถว สภาพใหม่แล้วก็สวยแล้วก็หอมมาก
หอมติดป้ายแดงเลย
นะคะไม่เจอ ไม่เจอรถตู้ที่แบบหอมกลิ่นแบบนี้กลิ่นมาดามฟินจริงๆพี่ขวัญกลิ่นมาดามฟินจริงๆ
<laughs> ใช่ ดิฉันก็เพิ่งมีความรู้คันที่ลูกค้ามาขายแหละ
นะคะ
ฉันเข้าไปแล้วฉันอยากนั่งอยู่นานๆ
อืมหอมจริงๆแล้วก็คันนี้นะคะเต๋ากับพี่ขวัญนะคะแถมทีวีให้เลย
นะคะ อืม แถมเลย
รา ราคาลดไป สามหมื่น ไม่พอแถมทีวีอีกนะคะฉะนั้นลูกค้าซื้อกับเต๋าแล้วก็พี่ขวัญจดเลขทะเบียนรถไว้ดูไลฟ์สดแล้วก็แคปหน้าจอไว้
ค่ะ ใช่ capture หน้าจอ ใช่
นะคะคุณจะเห็นเลขทะเบียนแล้วก็เอาทะเบียนนั้นมาอิงว่าเราไลฟ์สดวันไหนนะคะเดี๋ยวเต๋าแถมทีวีให้
อืม นะคะ สวัสดีคุณกาเซค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณวรัญญาจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่า คุณดิวถามว่าเกียร์อะไรครับ คันนี้เกียร์ออโต้นะ
คันนี้เกียร์ออโต้นะคะใครที่เบื่อแล้วเกียร์ธรรมดาอยากจะเอาเกียร์ธรรมดามา turn เกียร์ออโต้ก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ
อ่า
ปวดแข้งปวดขาอะไรอย่างงี้นะ
เบื่อขับเกียร์ธรรมดาปวดแข้งปวดขานะคะเหน็บชานะคะเป็นโรคเกาต์เป็นอะไรก็ตามแต่ถ้าใช้เกียร์ออโต้เต๋าบอกเลยว่าขับสบายมากอย่างเราเป็นผู้หญิงเราก็ขับได้นิ่มสบายแล้วก็เกียร์คือเกียร์โตโยต้ามันนิ่มมากพี่ขวัญ
ค่ะ ค่ะ ใช่
แล้วก็เวลาเดินทางไกลๆเนาะเวลาขึ้นเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยกำลังเครื่องไม่ไม่ไม่หายเลยนะไม่ตก
ไม่ตกค่ะคุณขึ้นได้เลย
เพราะเป็นเครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้
ใช่ค่ะ
นะคะ ใครดูอยู่กดไลค์กดแชร์ให้เต๋ากับพี่ขวัญด้วยนะจ๊ะ
ฝากกดแชร์คนละแชร์พอนะคะ สวัสดีคุณณัชชา สวัสดีคุณธนกรนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณมงคลสวัสดีคุณพี่ชาจากเกาหลีนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากแชร์ด้วยนะคะ พี่ชาคันนี้ไหม คันนี้เป็นปีเอ่อเกียร์ออโต้นะคะ
อ่ะพี่ชา
เครื่องสามพันสวยๆเลย
ค่ะ ค่ะ
เนาะเอาที่พี่
คันนี้ได้เกียร์ออโต้
สวยๆจริงๆคันนี้ใครอยากเห็นภาพส่วนตัวทักพี่ขวัญกับน้องเต่าได้เลยนะคะ
นี่ สวยนะคะรถสวยปีใหม่ยางใหม่นะคะสภาพกิฟกิฟเลยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะคันนี้นะคะทะเบียนรถฮอนฮูกถอฐานสองเก้าหนึ่งสี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
Toyota Commuter เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเอาทีวีไปหนึ่งเครื่องนะคะ
อืม ที่จริงอยากแถมเยอะมากๆเลยนะคะ
ครบแล้วพี่ขวัญ
แต่มันครบจริงๆนะ
คันนี้ครบจริงๆนะคะราคาเราลงลงมากก็ไม่ได้นะคะจริงๆจะบอกว่าราคาที่กฤษฎากู๊ดคาร์ลงไปเนี่ยลงเยอะไปคือเราถูกกว่าที่อื่นถูกจนโชว์รูมข้างๆเพื่อนทักมาบอกเฮ้ยมึงขายแบบนี้แล้วกูจะขายได้เหรอ
ใช
มัน่ใช่เหรอ
<chuckles>
ลงแบบนี้ขายได้ยังไงเออทำไมทำไมลงแบบราคาขนาดนี้แล้วเพื่อนจะขายได้ยังไงอันนั้นคือเป็นเพื่อนร่วมกันเนาะก็เรามีมิตรภาพที่ดีถูกไหมพี่ขวัญ่เราบอกเออเราต้องการขายโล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 ไปราคาเราขายเร็วขายไวสำหรับลูกค้า
ค่ะ ใช ค่ะ
วี ไอ พี ของเราใครที่ติดตาม YouTube ติดตามเพจติดตามเว็บของกฤษฎากู๊ดคาร์จะรู้เลยว่ากฤษฎากู๊ดคาร์ราคาไม่นิ่งคือลงเลยถ้าเจ้านายสั่งการมาปุ๊บเบื้องบนสั่งมาปั๊บคือลงก็คือลงนะคะฉะนั้นราคาคันนี้จากโปรโมชั่นนะคะลงมา
ใช่ค่ะ ค่ะ
สามหมื่น บาทนะคะได้รถ Toyota Commuter เกียร์ออโต้ด้วย
ใช่ค่ะ ได้เกียร์ออโต้นะคะ กับท่านใดที่บอกว่าคืออายุเยอะปวดขาหรือกลุ่มลูกค้าที่ ขับเยอะๆอะค่ะ ถ้าขับนานๆมันจะไม่ไหวนะคะ ถ้าลูกค้าเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้ก็สบายเลยนะคะ
ค่ะ
สามารถขับยาวๆไม่ต้องหาตัวช่วยเปลี่ยนเปลี่ยนขับนะ
ค่ะ
นะมา
คันนี้ภายในก็สวยไม่ว่าจะเป็นหลังคาหรือว่าพื้นนะคะ พื้นไม่ได้ปูหินอ่อนนะคะ อันนี้คือปูผ้าธรรมดาแต่ว่าสวยมาก
ลาย ลายเก๋ไก่นะคะ
ลายเก๋มากลายพื้นหินอ่อนนะคะ ไม่ค่อยมีใครปู
ลายเหมือนนอนที่บ้านได้เลยนะ
ไม่ค่อยมีใครทำนะพี่ขวัญดูแล้วเย็นตาสบายตาแล้วก็
ดูดีดูดี ดูเย็น
บอกเลยว่าสะอาดสะอ้านจริงๆนะคะสำหรับคันนี้
กลิ่นหอมถึงนี่ขนาดเปิดประตูออกมายังหอมอยู่เลยนะคะ
อ่ะพอแล้วเดี๋ยวกลิ่นติดกลิ่นติดใจนะคะ
เดี๋ยวแฟนจำกลิ่นไม่ได้นะ
อ่า สวยมากนะคะ
สวยค่ะ คันนี้ก็เป็นไฟใหม่แล้วนะคะลูกค้านะคะตัวนี้เป็นไฟคลี่ปลาแล้วนะคะเป็นเป็นตัวใหม่นะคะเพราะว่าถ้าเป็นเครื่องตัวนี้นะคะจะต้องเป็นไฟรุ่นนี้นะมันจะมีไฟสองแบบเนาะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เรามีเรามีสองคันเรามีสองราคาให้เลือกเลยนะคะ
อ่ะ ไป ค่ะ
น้องเต๋าลูกค้าถึงจะเป็นช่วงโควิดลูกค้าเราก็ยังเยอะแยะอยู่นะคะ
ไปกันเลย โอ้
อือฮึ
เยอะมาก
วันนี้พี่ขวัญมีนัดลูกค้าช่วงเย็นค่ะช่วงค่ำใครที่มาสองทุ่มก็ยังได้นะคะ
ค่ะ ใครที่มาสองทุ่มยังอยู่นะคะ วันนี้นะคะ พี่ขวัญมีนัดช่วงเย็นแล้วก็
ใช่
เดี๋ยวมีลูกค้ามาแล้วก็วันนี้เรามีรอบ midnight ด้วยนะคะ
ใช
มาดูกัน่ว่าเราจะนำรถอะไรมาไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
ดูภายในก่อนพี่ขวัญ
ได้เลยนะคะอ่ะซูมด้านในนิดนึงคันนี้ขึ้นไปเลยค่ะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเครื่อง สามพัน เบาะหนังนะคะสวยมากๆลูกค้าค่ะคันนี้ไม่อยากบรรยายเยอะเพราะว่ามันยังไงคือคุณลูกค้าเห็นเนี่ยถูกใจในถูกใจมากๆเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะคะ อืม เกียร์ออโต้ค่ะ
อ่าเกียร์ออโต้ก็ขับดีขับสบายขับได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงค่ะ
ใช่
คุณภรรยาอยู่บ้านก็หัดขับได้นะคะเกียร์ออโต้รถตู้วิสัยทัศน์ดีหน้าสั้นขับง่าย
อุ๊ย ใช่ค่ะเวลาขับขึ้นไปนั่งรถตู้มันเหมือนปลอดภัยน้องเต๋า
ค่ะ
มันเหมือนปลอดภัยมันเหมือนมองเห็นเนาะอย่างพี่ขวัญเตี้ยๆเวลาเวลานั่งรถเก๋งตกใจตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
มองข้างนอกไม่เห็น
ค่ะ
แต่พอขึ้นไปนั่งขับรถตู้นั่งตรงฟัง
สูง
มันดูเราเราปลอดภัย
สูง
นะคะเรามันดูเราปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้เดี๋ยวคันนี้นะคะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ลูกค้าสามารถจัดได้ถึง แปดแสนเจ็ด
ค่ะ
แปดแสนเจ็ด นะคะถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ
ค่ะ
มาคุยกับพี่ขวัญกับน้องเต่าได้เลยนะคะ
เออพี่ขวัญแล้วที่สำคัญไม่ต้องรอเพราะอะไรรู้ไหมบางคนบอกว่าอุ๊ยตอนนี้ช่วงโควิดอยู่ขอแบบว่าเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนิดนึงยังไม่อยากผ่อนรถยังไม่อยากมีภาระไม่ต้องกลัวนะคะลูกค้าซื้อรถวันนี้กฤษฎากู๊ดคาร์เราผ่อนอีกทีเดือนเมษายนนะคะคุณแทบไม่ต้องใช้จ่ายอะไรเลยแค่คุณมีใจคุณก็มาได้แล้วนะคะ
มาขับรถออกไปเลยไม่ต้องใช้เงินแล้วก็คุณไม่ต้องผ่อนอีกสามเดือนค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะอ่ามาได้เลยอ่ะคันนี้เหมือนกันมั้งขับฟรีสามเดือนอีกไหม
ค่ะฟรีสามเดือนค่ะพี่ขวัญ
โอ้โห ไม่ต้องนะคะไม่ต้องไปเตรียมค่างวดไม่ต้องเตรียมอะไรเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าที่จริงเอาเอาเอาตรงนี้ไปเลย
ค่ะ
ถ้าลูกค้ามาเราให้ไปเลยห้าเก้าเก้าน้องเต๋าเนาะให้ไปเลย
ค่ะ เอาไปเลยห้าเก้าเก้าเหรอ
เออที่จริงเราต้องหกหนึ่งเก้า
ต้องปรึกษาเจ้านายไหม
ไม่ต้องก็ได้เอาทะเบียนมันสวยเอาไว้ลูกค้า
ไม่ ไม่แล้วใครจะออกตังค์ ใครจะจ่ายส่วนต่างหรือว่าเราสองคนหุ้นกันหรือว่ายังไง
หุ้นกัน
นะไม่ไม่ปรึกษาหน่อยเหรอโทรหน่อย
นะคะ ฮะ
ไม่ไม่โทรหน่อยเหรอโทรโทรหน่อยไหม
อะไรนะ ไม่โทรได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้
นิดนึงไม่ได้เหรอ
<laughs> ที่รัก
เจ้านายคะไม่ต้องนะ
ไม่ต้อง
อ่ะสำหรับคันนี้นะคะพี่ขวัญบอกว่าเอาไปเลยห้าเก้าเก้าห้ามต่อแล้วนะ
ห้ามต่อแล้วนะคะตามนี้เลยนะ
ห้ามต่อแล้วนะ บอกเลยว่าราคาแบบโอ้โหเรา
capture หน้าจอนะคะพี่ขวัญมีโปรให้ไม่ได้เยอะนะเดี๋ยวโดนนะคะ
คันนี้ไม่ให้ของแถมแต่ให้ราคาถ้าคุณไปเห็นในเว็บหกแสนกว่าหกกว่าเท่าไหร่เราไม่รู้นะคะมาคุยกับเต๋าคุยกับพี่ขวัญเอาไปห้าเก้าเก้าไม่ต้องมีของแถมใดๆทั้งสิ้นราคาลดไปหกหมื่นแล้ว
ห้าเก้าเก้านะ
นะ
ขอไม่ได้นะคะลูกค้ามาถึงขอตรงนู้นขออย่างนี้อีกไม่ได้ถูกจริงๆ
พี่ขวัญ ไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวพี่ขวัญที่อื่นขายห้าสามเองนะ
ช่างเขา
ช่างเขา
อันนั้นเป็นเรื่องของเขา
พี่พี่ขวัญกล้าชน เรื่องสภาพรถ
สดรถสวย
อ่ะรถสภาพดีรถไม่น้อย
ไม่มีอุบัติเหตุ เล่มสวย
รถรถมือเดียว
ใช่แล้ว
นะคะถ้ารถ
เรากล้าท้าเลย
ถ้ารถคันนี้มีน้ำท่วมเรายินดีรับซื้อคืน
เต็มจำนวน
แถมรถให้อีก
หนึ่งคัน
นะคะถ้ารถคันนี้มีตัดต่อ เรายินดี
โอ้ยเอาไปเลยทั้งเต็นท์ ยกให้ฟรีหมดเลยแต่คุณมีที่จอดหรือเปล่า คุณมีที่จอดหรือเปล่าเรากล้าท้าเลยนะคะที่อื่นจะขายถูกแค่ไหนเต่าเชื่อว่าลูกค้าทุกคนมีความคิด ที่อื่นจะขายถูกแค่ไหนเต่าเชื่อว่าลูกค้าเราฉลาด
เออ
ลูกค้าเราเป็นคนที่ต้องเช็คเยอะกว่าเรานะคะ
ใช
แล้วเราเองก็ต้องรอบคอบด้วยในการซื้อรถมาแต่ละคันนะคะเต่าย้ำเสมอเลยว่าให้ลูกค้าดูรถให้เป็นถ้าดูไม่เป็นลูกค้าต้องเชื่อมั่นกับโชว์รูมนะคะคุณต้องดูแผนการขายคุณต้องดูหน้าเต็นท์คุณต้องดูโปรไฟล์นะคะโปรไฟล์เซลล์โปรไฟล์เต็นท์โปรไฟล์รถกิจกรรมที่เราทำทุกวันทุกวันส่งรถจัดส่งรถหรือว่าตรวจสอบเช็คข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยซื้อรถกับกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรามีแต่ของดี
่ โปรไฟ ล์ ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเอาที่อื่นมาอ้างเราอิงเรา
คุณ อยู่ต่างจังหวัดล่ะน้องตาวสมมติอยู่ขอนแก่นวันเนี้ยดิฉันโพส
ขอนแก่น
ตอนนี้ฉันบอกเลยว่าฉันโพสไปขอนแก่นแล้ว
ค่ะ
อ่ะ
ไปแล้วขอนแก่น
ขอนแก่นถึงแล้วตอนเนี้ย
ก็ พรุ่งนี้เช้าเราก็
โอนจองอ่ะ
พรุ่งนี้เช้าเราก็ไปหาลูกค้าไง
โอนจองกลางอากาศจัดไฟแนนซ์กลางอากาศลูกค้าไม่ต้องเสี่ยงโควิดเข้ากรุงเทพค่ะ
ค่ะ จ้ะ ใช่ลูกค้านั่งเครื่องรออยู่ข้างบนเลยค่ะเราจัดกลางอากาศเลย
นะคะคุณลูกค้าไม่ต้องเสี่ยงโควิดแม้แต่นิดเดียวนะคะทางทีมงานเราจะเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดเอง
ก่อนไปเป็นไง
มีการพ่นฆ่าเชื้อนะคะสองรอบนะคะลูกค้าขาลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ
ค่ะ
แล้วพนักงานของเรามีการตรวจมีใบแพทย์ก่อนจะเดินทางไปหาลูกค้า
พี่ขวัญเวลาเราไปต่างจังหวัดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ต้องยอมรับลูกค้าต่างจังหวัดเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลย สิ่งหนึ่งที่ได้รับการต้อนรับอย่างดีคือลูกค้าน่ะต้อนรับเราอย่างดีมาก เห็นเราไลฟ์สดแบบนี้เราไม่สวยไม่
ค่ะ
perfect ไม่อะไรการทำงานเราแบบนี้ แต่พอเราไปต่างจังหวัดนะ เวลาลูกค้าโอนจองมา ถึงไหนแล้วคะจะต้มไก่ไว้รอ ถึงไหนแล้วคะจะทำกับข้าวไว้รอ
โอ้น่ารักมากๆค่ะ
ถึงไหนแล้วคะจะซื้อโน่นซื้อนี่ไว้รอ คุณลูกค้าขาคือน่ารักจริงๆเนาะเวลาเราไปถึงบ้านลูกค้าเนี่ยสิ่งที่เราได้รับคือการต้อนรับอย่างดี
สุดยอดค่ะสุดยอด
นะคะ ถึงแม้เขาจะยังไม่เห็นรถนะคะ พอไปแล้วก็เป็นกันเองเหมือนเราคุยกัน
ใช่ มันญาติมันญาติ
เออเหมือนญาติสนิทเลยนะ
ค่ะ
บางคนโทรออนไลน์มาจากนู่นเนปาลนะคะบรูไนเกาหลีญี่ปุ่นนะคะโอ้ยบอกเลยว่าลูกค้ากฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ มีรถให้เลือกมากมาย บางทีเนี่ยดูรถตู้ไปซื้อรถเก๋งก็มี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะ นี่ ลูกค้าเต่าซื้อรถไปสามเดือนแล้วแต่ยังไม่ได้กลับมาเมืองไทยเลยนะคะ
ยังไม่ได้ขับเลย
ยังไม่ได้ขับรถจอดอยู่ที่บ้านซื้อก่อน
พี่ ฉันจำลูกค้าคุณได้
น่ารักมาก
น่ารักมากค่ะนะคะ
จริงนะคะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องกังวลเลย ซื้อรถกับเรานะคะ ได้รับบริการที่ดี แล้วก็ได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ เราไปถึงบ้านเราก็คุยกันเฮฮานะคะ ไม่ต้องห่วงเราไปด้วยความเต็มใจนะคะ บางคนบอกเกรงใจไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวไปเอง ไม่ต้องขึ้นมานะคะ ไม่ต้องเสียค่าน้ำมูกน้ำมัน ไม่ต้องเช่ารถไม่ต้องอะไรมานะคะ พี่ขวัญเนาะ
ค่ะคุณลูกค้ารออยู่ที่บ้านเลยนะคะรอรับรถสวยๆที่บ้านเลยนะคะ
ค่ะ
คันนี้นะคะถ้าลูกค้าจัด ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บอกเลยว่าลูกค้าใช้งบประมาณดาวอยู่เงินดาวนะคะใช้ฟรีดาวได้
ค่ะ
หรือลูกค้าจะดาวก็ได้
ค่ะ
เงินผ่อนก็จะตาม step เงินดาวคุณพี่ขวัญถ้าจัดห้าเก้าเก้าค่าจัดห้าเก้าเก้าคุณส่วนอยู่ประมาณ
ค่ะ
หมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทถึง หมื่นสองพัน
ใช่ค่ะ
รับรถได้เลย
ดาวเยอะผ่อนน้อยเป็น step ของธนาคาร แต่ถ้าไม่ดาวก็ได้ค่ะ เรายินดีแล้วก็เต็มใจมากจัดเต็มฟรีดาวเรา
คันนี้ดูคันนี้สวยมากเลย
ใช่พี่ขวัญแค่มองก็รู้เลยนะคะ
อืม
อย่าลืมนะคะเราคาเราขายเองขวัญจิตกับลูกเต๋านะคะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่าคันนี้
สวัสดีคุณเขววัฒน์ถือผลโอ้ยครอบครัวนี้ซื้อรถพี่ขวัญไปพี่ขวัญงงมากถูกเลขสามสี่รอบ
โอ้โห
คนอะไรจะดวงดีขนาดนั้น
เนาะ
นะคะจำได้ถ้าจำไม่ผิดทะเบียนเก้าหกแปดสามอะไรอย่างเงี้ยออกแล้วออกอีกกลับไปแล้วกลับไปอีกนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ลูกชายสามคนมีรถตู้ทั้งสามคนเลยบ้านนี้
คันนี้เป็นรถปีอะไรคะพี่ขวัญ
ปีสิบสามจ้า
จ้ะ ตัวนี้เป็น Toyota Commuter เครื่อง สองพันห้า ปี สองพันสิบสาม นะคะ จากราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันพี่ขวัญ
จ้ะ
โอ้โห
หรูหรา
ไม่ต้องแต่งเพิ่ม พี่ขวัญดูนะ คือสภาพกิฟมาก นะ สภาพกิฟมาก
สวยมากๆอ่ะ
สวยมากๆนะคะ คันนี้พี่ชาดูเลย พี่ชาดูเลย คันนี้บอกเลยว่าราคาไม่แพงเลยนะ
โอ้โห
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอนจองได้เลยค่ะ คันนี้นะคะ เบาะภายใน เบาะ โอ้โห เบาะ วี ไอ พี
ค่ะ
มีคอนโซล มีม่านครบ แถมทีวีมาด้วย
โอ้โหสวยมากค่ะ
คือขับ ขับได้เลยอ่ะ โอนจองเสร็จขับกลับเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลยสีไม่ต้องเคลียร์นะคะสีสวยทั้งคันนะคะเบาะไม่ต้องเย็บเพิ่มอะไรเพิ่ม
โอ้โห
เบาะวี ไอ พี อย่างดีพื้นพื้นนี่เหมือนบ้านน็อกดาวน์เลยคืนคืนลงไปนอนได้นอนดิ้นนอนเกือกได้เลย
ค่ะ
นะสวยจริงๆนะคะ
แล้วก็กลิ่นก็หอมด้วย สภาพ
คอนโซลก็พร้อม
สภาพดีมาก
ทีวีก็พร้อมผ้าม่านก็พร้อมแถมฟิล์มใหม่รอบคันอีก
ค่ะ
โอ้โหคันนี้เอาไปเลยนะคะใครมาก่อนได้ก่อนนะคะคุณลูกค้าคะใครมาก่อนได้ก่อนเลือกได้เลยค่ะฟิล์มลามิน่าอย่างดีเลยคันนี้รอบคันนะ
ค่ะ
สุดๆค่ะ
ติดฟิล์มลามิน่ารอบคันราคาโปร ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เบาะ วี ไอ พี มีคอนโซล มีทีวีครบแถมม่านรอบคันด้วยนะคะ
สวยมากคันนี้นะใครมาก่อนก็มาเลือกได้เลยนะคะลูกค้าอยากให้แฟนคลับเราได้ไปนะคะสวยสวยๆอย่างนี้อยากให้
อยากได้รถปีใหม่ก็ปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ อยากได้รถแบบราคาพิเศษหน่อยก็ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองพันห้าร้อย ราคาเร้าๆ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
ทะเบียนสวยมาก มาเลยหรูหราค่ะข้างหลังนะคะ
อ่า นี่เบาะเอนได้ เก็บของได้
อืม
วางของได้เยอะ ภายใน โอ้โห เหมือนเขาแต่งแม็กสีเทาก็คือสวยอยู่แล้วอะค่ะ
สีดูแลง่ายเป็นหนังนะคะใช้น้ำยาเช็ดอ่าเบาะก็สะอาดได้แล้วด้านหลังเก็บสัมภาระได้เยอะมากนะคะขนของได้เยอะมากนะคะอ่าส่วนเครื่องเสียงตีลำโพงนะคะสี่จุดนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้โห
โอ้ดังกระหึ่มแล้วค่ะแค่นี้
ลำโพงสี่จุดนี่เฉพาะหลังกับกลางนะ
ด้านหลังอ่ะไม่รวมด้านหน้านะคะ
ไม่รวมด้านหน้านะคะ
ดังแล้วค่ะ
อันนี้คือเอาไปได้เลย นี่รถคือสวยๆ รอยอาร์ครอยมาร์กอยู่ครบคือสวยอ่ะพี่ขวัญ
ครบหมดค่ะ ครบหมดค่ะ
เนี่ยให้ดูเลยนะคะ
สวยจริงๆ
รถที่นี่ไม่มีคว่ำมีหงายนะคะ มีแต่เซลล์ที่หงายได้
สวยมากนะคะอ่า
รถสวยจริงๆโอ้สภาพดีมากๆเลยนะคะ มีคันเดียวนะคะ จัดโปรโมชั่น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมแบบนี้ครบแบบนี้นะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย
ได้มีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
เอออุ้ยใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะลูกค้า สวยจริงๆ
สวยกิ๊บกิ๊บสวยไม่พอยางใหม่ด้วย ยางใหม่สภาพดีทีวีพร้อมเบาะแต่ง วี ไอ พี นะคะ
ใช่ค่ะ
ม่านมีพร้อมกับติดฟิล์มรอบคันของรามิน่า
คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
อืม
คันนี้ขับเลยลูกค้าไม่ต้องคุณ save เงินอีกอย่างคือคุณไม่ต้องผ่อนอีกสามเดือน
ค่ะ
แล้วคุณไม่ต้องใช้เงินดาวน์
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วคุณได้รถดีๆคุณไม่ต้องมาทำอะไรเลยเราจะมีเซตระบบให้คุณทั้งหมดเลย
สวยๆมาก จริงค่ะพี่ขวัญ
นะคะ อ่า
ภายนงภายในสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าขาเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ
ค่ะ โอ้วันนี้ใครไม่ได้สองคันนี้ถือว่าผิดหวังนะคะ ลูกค้า ใครไม่ได้ซื้อสองคันนี้ถือว่าผิดหวังนะคะ ช่วงโควิด สิบเก้า กำลังระบาดรอบสอง แต่ชีวิตของเราต้องดำเนินต่อไป ต้องสู้ ไม่สู้ก็ไม่มีกินนะคะอ่ะเราจะมาเดินหน้าด้วยกัน เราจะมาสู้ด้วยกัน เราจะทำมาหากินในรูปแบบของเรา ที่ save ตัวเองที่
ค่ะ
safety ลูกค้าที่ save ให้เราปลอดภัยและลูกค้าปลอดภัย
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้พี่ขวัญกับน้องเต๋าขอลาก่อนกับสองคัน พิเศษพิเศษนะคะ วันนี้น้องเต๋าฝากเบอร์อีกรอบ
อ่านะคะสนใจรถยนต์มือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ โทรหาเต่าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หรือปรึกษาก่อนฟรีค่ะ
ค่ะ พี่ขวัญนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ วันนี้ลาก่อนขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ
ปิดไลน์นะครับ สาม สอง